ข้อนี้ครับคำถามของเราแอบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หน่อยๆนะ สูตรเคมีของสารชนิดหนึ่ง เอช ทู โอ นะ เอช ทู โอ คืออะไรครับ
น้ำ
น้ำนะครับ เอช ทู โอ ก็คือน้ำนั่นเองครับข้อนี้เกี่ยวข้องกับน้ำน้องเจมส์ครับเวลาน้ำท่วมน้ำมาเยอะๆนี่เราทำยังไงครับ
น้ำมา ก็ให้ปลากินมด
เออน้ำมาปลากินมดน้ำลด
มดกินปลา
อ่าน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลานะครับคำถามของเราถามว่าสำนวนน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาแปลว่าอะไร
ระหว่างทีใครทีมันหรือกรรมตามสนองครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
จับเวลาใครทีมัน ใครทีมัน
ให้ถึงแค่ไหนเลยตอบกันเลย ทีใครข้อหนึ่งข้อหนึ่งบอกข้อหนึ่ง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ทีมกอไก่จะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งที
ข้อหนึ่งทีใครทีมันทำไมเลือกตอบข้อหนึ่งครับ
พอเวลาน้ำมาปลาก็กินมดพอเวลาน้ำลดมดมันก็อยากแก้แค้นมันก็เลยกินปลามั่งมันก็เลยทีใครทีมันตอบสนองกันไปมา
อ๋อทีใครทีมันแบบนี้อธิบายมาชัดเจนแจ่มแจ้งมากแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่าและทีมฮอนกฮูกถ้าทีมฮอนกฮูกมีสิทธิ์ตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
ข้อสองครับ
ข้อสองครับ
ข้อสองกรรมตามสนองทำไมถึงคิดว่าเป็นกรรมตามสนองครับ
เอาก็พอน้ำมาปลามันก็มากินมด พอน้ำลด
มดก็กลับมากินปลา
มดก็กลับมากิน
อ๋อเหมือนเป็นเวรกรรมที่ต้องแก้แค้นกันไปนี่เอ๊ะใครจะถูกกันแน่นะครับทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่า
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง ทีใครทีมันน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาแปลว่าทีใครทีมันเด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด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 และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับถูกต้องเลยอย่างที่อธิบายมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ